อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกาแฟนะครับ กาแฟเย็นนะฮะ กาแฟเย็น
จากเครื่อง
อ่ากาแฟสดอ่ากาแฟสดนะฮะ เมนูเย็นนะฮะ จากเครื่องชงแบบอัตโนมัติลองดูนะครับว่ามันจะทำได้ยังไงนะครับอ่าด้วยตัวนี้เนี่ยมันจะมีความจุของน้ำที่ใส่ได้ข้างหลังก็คือ สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นที่ใส่โถบดเมล็ดกาแฟนะฮะ ตัวนี้จุได้ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ แล้วก็จะมีที่อุ่นแก้วนะฮะ โดยใช้ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราจะอุ่นแก้วเราก็กดปุ่มนี้ มันก็จะขึ้นเห็นไหมฮะ เสร็จปุ๊บถ้าเราไม่อุ่นก็กดออกแค่นั้นเองฮะ
อุ่นก็เอาแก้วมา
อ่า แก้ววางอย่างนี้นะครับ แก้ววางอย่างนี้ แล้วก็อุ่นนะฮะ มันก็ขึ้นว่า cup warmer on นะฮะ แค่นี้เองครับผม
ปิด
ปิดฮะ ปิด อ่า โอเค เอาแก้วออก แค่นั้นเองนะครับผม อันนี้เราก็จะตั้งนะครับ อ่า เมนูที่เราต้องการดื่มนะครับ ส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะมีนมสดนะฮะ นมสด พาสเจอไรซ์พองมันเนยนะครับ แล้วก็ส่วนผสมเด็ดของเราก็จะเป็น เอ่อ อะไรอะ น้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับผม นะฮะ โดยส่วนผสมของ เอ่อ เมนูกาแฟเย็นนะครับ เขาเรียกอะไรนะ คาปูชิโน่วันนี้จะทำคาปูชิโน่อะใช่ไหม คาปูชิโน่ก็ เราก็จะดึงน้ำมา เอ่อ หนึ่งช็อตนะครับ หนึ่งช็อต ก็ประมาณน้ำ สองสาม ออนได้หมดครับผม สอง ออนฮะ กาแฟ สอง ออนนะครับ เราจะมาดูนะฮะ
ชงเย็นชง
อาจจะชงเย็นนะครับผม อันนี้เราจะเริ่มกดปุ่มนะฮะ เลือกมันบอกว่าให้เลือกความเข้มของเมล็ดกาแฟลองดูนะฮะ อันนี้อ่อนๆนะฮะ กลางๆ
เข้มไปเลย
ปกติ strong very strong นะฮะ กดปุ๊บ เราก็มาเลือก เอสเปรสโซ่นะฮะ ปุ่มนี้ แล้วก็เลือกดู เรามาดูน้ำนะครับ ออนฮะ บอกหยุดนะครับ บอกหยุด เราจะดึงน้ำมา อ่ะ ลองดูนะครับ อันนี้เราลองดูเฉยๆครับ เป็นทานการเทสนะครับ สองออนก็คือประมาณนี้นะฮะสองออน เราต้องการน้ำสองออนนะฮะ กาแฟสด
พอดีพอดีเป๊ะ
ออก ออก อืม เสร็จแล้วฮะ โอเค น้ำสองออนครับที่เราได้แล้วก็จะ ชงส่วนผสมที่ ที่เราต้องการใส่นะฮะส่วนผสมอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ อ๋อตอนนี้มันก็จะบอกว่า ผมผมผมทำดื่มแทบทุกวันนะฮะก็จะบอกว่าตรงเนี้ยเต็มนะครับถาดนะฮะเต็ม เราก็ต้องเปิดออกมาเททิ้งแค่นั้นเองนะครับโดยส่วนผสมของเราก็จะใส่ น้ำอะไรเอ่ย
น้ำช่อดอกมะพร้าวค่ะ
น้ำช่อดอกมะพร้าวนี่
ถ้าหวานชอบหวานก็เพิ่มรสเอานะคะ แต่ป้าเน็กแค่ออนหนึ่งพอ
อ่า หนึ่งออนนะฮะใส่เข้าไป ผสม นมสดนะฮะ นมสด
นมสดสองออนแล้วก็
อ่านมสดใส่สองออนนะครับ เทใส่เข้าไปก็จะมีถ้วยตวงครับถ้วยตวง
ออนอยู่ทางนี้เหอะ
อ่าถ้วยตวง
สองออนเนี่ย มันจะมี
ถ้วยตวงที่เราใส่เข้าไปอ่ะโอเค อืม เนี่ยเสร็จแล้วฮะ คาปูชิโน่ ทำง่ายง่าย
จะไม่ใส่บ้านนี้จะทานแบบไม่ใส่นมข้นนะคะเพื่อสุขภาพ
อ่า บางบ้านก็จะใส่ นมข้นนะฮะแต่เราไม่ได้ใส่นะฮะเราใส่น้ำช่อดอกมะพร้าวแทนนะครับ พอคนๆให้เข้ากันปุ๊บก็จะ
หอม
เทใส่แก้วโอ้โหหอมมากเลยฮะ
เราปั๊มฟองนมไหมปั๊มได้
ไม่ปั๊มหรอกใส่เลยกินเลยแค่นี้แหละอืม
เทนะ
โอเคครับ เมนูเย็นของเราเสร็จไปแล้วคาปูชิโน่เย็นนะครับ อ่า ทำง่ายๆได้ที่บ้านไม่ใช่เรื่องยากครับผม
ทานคู่กับ
อ่ามีขนมที่เราทำเองด้วยนะฮะ อ่า butter cake แล้วก็
บราวนี่คุกกี้
บราวนี่คุกกี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรของ ครูในห้องอ่าคลาสออนไลน์นะฮะที่เราไปเรียนมาโอเคครับรสชาติเข้มข้น อร่อยฮะอร่อยอร่อย
เข้ม
ฮะเข้มอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
โอเค
อืม โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับชอบก็รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ